กราบนมัสการพระคุณเจ้าเจ้าค่ะสวัสดีค่ะผู้เข้าชมคลิปนี้ทุกท่านนะคะคลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายของภาพบรรยากาศนะที่ยมเพนบันทึกภาพถวายงานรับใช้พระศาสนานะงานสลายสรีระสังขารของพระสงฆ์นะพระสมศักดิ์ลมสูงเนินนะคะคลิปนี้ประธานฝ่ายสงฆ์นะคะพระอาจารย์จรัญวชิรปัญโยเจ้าอาวาสวัดเขาดินนะคะพิจารณานะผ้าบังสุกุลนะคะเสร็จแล้วนะพระคุณเจ้าและญาติโยมวางดอกไม้จันทร์นะคะหลังจากนั้นนำสรีระสังขารของพระสมนึกนะคะเวียนสามรอบรอบเมนนะคะแล้วก็มีการประชุมเพลิงนะสลายสังขารของพระสมนึกนะเสร็จแล้วก็เป็นภาพบรรยากาศของการทำบุญกลบสรีระสังขารนะนั่นคือหรือชาวบ้านเรียกว่าทำบุญกบธาตุนั่นเองนะคลิปนี้เสร็จเรียบร้อยนะตั้งแต่ฌาปนกิจจนทำบุญกบสังขารนะคะมาชมคลิปกันเต็มๆเลยค่ะ ในภาพนะคะพ่อแม่ครูอาจารย์นะคะหลวงตาจากวัดราชบรรทมนะคะที่เห็นในภาพนะคะพ่อแม่ครูอาจารย์พระครูด็อกเตอร์วิจิตรธรรมพิทักษ์นะคะก็วางดอกไม้จันทร์นะคะ พระคุณเจ้าจากนะคะศูนย์อบรมเยาวชนนะคะ จังหวัดลพบุรีนะคะ นำดอกไม้จันทร์นะคะมาวางเพื่อนะคะเตรียมพิธีสลายสรีระสังขารของ พระสมศักดิ์ลมสูงเนินนะคะ ที่เห็นในภาพนะคะพระมาวินนะคะก็นำดอกไม้จันทร์นะคะ วางนะคะวางเพื่อเตรียมจะสลายสรีระสังขารของพระสมนึกนะคะลมสูงเนินนะคะ ในภาพญาติโยมก็มาร่วมนะคะมาร่วมวางดอกไม้จันทร์นะคะ บรรยากาศสงบสมถะเรียบง่ายสมสถานะของพระผู้ลดละกิเลสนะคะพิธีไม่มีอะไรเยินเยอะนะคะเป็นพิธีที่ สมถะนะแล้วก็กระชับนะกระชับเวลาแต่ว่า ไม่มี การขาดตกบกพร่องแต่อย่างใดนะคะด้วยความเมตตาของ พ่อแม่ครูอาจารย์นะที่อนุญาตหรือเอื้อเฟื้อสถานที่พระครูวิจิตรธรรมพิทักษ์ด็อกเตอร์นะคะรองเจ้าคณะอำเภอโคกสำโรงเจ้าอาวาสวัดเขาจระเข้มีความเมตตาเหลือเกินนะที่อยู่นะ ประจำให้ความอบอุ่นนะคะกับงานสลายสรีระสังขารของพระผู้น้อยนะนั่นคือพระสมศักดิ์ลมสูงเนินนะคะตามภาพที่เห็นนะคะ ญาติโยมก็ทยอยนะวางดอกไม้จันทร์นะคะ เพื่อถวายแด่นะคะพระสมศักดิ์ลมสูงเนินนะคะ ญาติโยมมากันเยอะทีเดียวนะช่วงเทศกาลปีใหม่นะแต่ก็ยังนะมาร่วมงานนี้นะคะ ภาพบรรยากาศที่เห็นแล้วก็ปลื้มปิตินะคะ อันนี้เป็นทายกของวัดเขาดินมหาโพธิ์นะคะอำเภอสระโบสถ์จังหวัดลพบุรีนะคะ ตอนนี้นะคะ ในภาพที่เห็นก็คือหัวหน้าศูนย์นะหัวหน้าศูนย์อบรมเยาวชนนะคะ จังหวัดลพบุรีนะคะ ก็เดินถืออ่า เดินสายสิญจน์นะคะ เดินสายสิญจน์จูงนะราชรถนะคะที่ รองรับสรีระสังขารนะคะของพระสมศักดิ์ลมสูงเนินนะคะ ตามภาพที่เห็นนะคะ พ่อแม่ครูอาจารย์พระครูด็อกพระครูวิจิตรธรรมพิทักษ์ด็อกเตอร์นะคะ งานนี้เมตตาเหลือเกินนะคะเป็นคน ท่านจูงราชรถด้วยตนเองเลยนะคะพ่อแม่ครูอาจารย์นะมีความเมตตาไม่มีที่สิ้นสุดนั้นมีอยู่จริงนะคะ พระครู วิจิตรธรรมพิทักษ์ด็อกเตอร์นะคะก็จะนะอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะจับภาพไม่ค่อยได้นะเพราะว่า ตากล้องนะก็อยู่อีกฝั่งหนึ่งนะคะแต่ก็จะพยายามนะเก็บภาพให้ได้มากที่สุดนะตามที่ จะมีกำลังที่จะทำได้นะคะก็ถวายงานรับใช้ อย่างเต็มที่นะคะจนถึงงานบุญกลบสรีระสังขารเลยนะคะตอนนี้นะคะก็อันนี้หลวงพี่นัทนะคะหลวงพี่นัทก็มาทุกวันนะมาทุกวันแล้วก็มาเป็นเพื่อนนะมาเป็นเพื่อนอพระสมศักดิ์นะคะมาอยู่เป็นเพื่อน สรีระนะไร้ร่างไร้วิญญาณนะของอพระสมศักดิ์ลมสูงเนินนะคะ ตอนนี้ญาติโยมก็นะช่วยกันอันนี้เป็น ภาพอันนี้ทายกวัด เขาดินนะก็ถือ กระถางธูปนะคะนำทางนะคะแล้วก็ตามด้วยหลานของพระนะแล้วก็พี่สาวนะคะ นอกนั้นก็เป็นญาติโยมนะคะที่มาร่วมงานในวันนี้นะคะ อบอุ่นมากนะอบอุ่นใจเหลือเกินที่ท่าน หัวหน้าศูนย์นะคะหัวหน้าศูนย์อบรมเยาวชนจังหวัดลพบุรีนะคะมีความเมตตามากนะด้วยบารมีของท่านนะทำให้งานนะผ่านฉลุยนะลุล่วงไปได้ด้วยดีนะคะแล้วก็แขกผู้ที่มาร่วมงานนะก็อิ่มหนำสำราญนะคะไม่มีสิ่งใดขาดตกบกพร่องแต่อย่างใดนะคะหัวหน้าศูนย์ พัฒนาเยาวชนนะอบรมจังหวัดลพบุรีนะคะจัดงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะคะถือว่า ถึงจะเป็นการจัดงานแบบสมถะเรียบง่ายนะแต่เปี่ยมไปด้วยความเมตตานะคะตอนนี้ท่านก็ขึ้นไปนะที่ เมนนะ สลายสรีระสังขารของพระผู้อยู่ใต้ปกครองนะคะนั่นคือพระสมศักดิ์นะลมสูงเนินนะคะผู้ภาคอาจจะพูดผิดเป็นสมนึกบ้างอันนี้แก้หลายรอบแล้วนะแต่ก็ยังมีผิดเป็นบางช่วงต้องกราบขออภัยด้วยนะเนื่องจากว่าช่วงนี้เบอร์มากนะคะเบอร์มากเพราะว่าทำงานเยอะนะคะแล้วก็รับใช้พระศาสนารัวๆนะบางทีประสาทหรือว่าความความคิดความอ่านมันตามไม่ทันเนาะบางทีมันก็จะพูดผิดพูดถูกอันนี้เป็นแขกนะญาติโยมที่มาร่วมงานนะคุณแม่บัวไขนะคะโยมแม่ของพระอาจารย์จรัญวชิรปัญโยนี่คือหลังจากที่นะสลายสรีระสังขารแล้วนะก็เป็นท่ากระดูกนะกระดูกของท่านนะคะไม่รู้ว่าภาษาสงฆ์เรียกว่าอะไรนะคะโยมเพนก็เรียกว่ากระดูกเลยแล้วกันนะกระดูกของท่านนะคะ ก็ ตัวใหญ่นะอพอ โดนไฟแล้วก็เหลือนิดนึงนะทำให้เห็นธรรมสังเวชนะตอนนี้หัวหน้านะศูนย์อบรมเยาวชนจังหวัดลพบุรีเมตตานะนำสวดมนต์ยามเช้านะก่อนที่จะฉันภัตตาหารนะเพื่ออุทิศถวายแด่นะคะพระสมศักดิ์ลมสูงเนินนะคะ ทายกนะทายกก็มาช่วยงานอย่างเต็มที่นะคะ
ยามิกาเม
ตามภาพที่เห็นเลยนะคะตามนี้เลยนะคะ
สิกขาปะทังสมาธิยามิ
โยมเพนในขณะที่เก็บภาพไปก็ปลื้มปิตินะด้วยความเมตตาของท่านเจ้าสำนักนะหัวหน้าศูนย์พัฒนาอบรมเยาวชนจังหวัดลพบุรีนะคะจัดงานได้ดีมากเลยนะคะจัดงานได้ดีมากให้ความอบอุ่นแก่พระผู้น้อยที่อยู่ใต้การปกครองของท่านอย่างอบอุ่นนะคะสมถะเรียบง่ายนะ แต่ ไม่มีสิ่งใดขาดตกบกพร่องแต่อย่างใดนะคะน้อมกุศลจิตร่วมอนุโมทนากับพ่อแม่ครูอาจารย์พระสุรศักดิ์สุรยาโนนะคะที่จัดงานสลายสรีระสังขารของพระที่อยู่ใต้ปกครองอย่างสมสถานะนะคะ สาธุสาธุสาธุเจ้าค่ะนำภาพให้ทุกท่านได้ร่วมอนุโมทนาเจ้าค่ะ